ไกลๆบริเวณที่เขาเคยโยนทิ้งไว้มันดูสะอาดกว่าที่เคย และยาวขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อย ราวกับมันเติบโต เอกหลับตาลงในคืนนั้นพร้อมความรู้สึกแปลกๆใจลึกๆของเขาเริ่มรู้สึกอึดอัดไม่สบาย เสียงหนึ่งแว่วมาในความฝัน เป็นเสียงคร่ำครวญของชายชรา หนาวเหลือเกิน เอาผ้าข้าคืนมา คืนมา เสียงนั้นไม่ดังมาก แต่มันก้องอยู่ในหัวเขาจนสะดุ้งตื่น เมื่อซึมทั่วตัวแม้อากาศจะเย็นเยือก เขาลุกขึ้นไปล้างหน้าที่ห้องน้ำ แล้วสังเกตเห็นรอยเปื้อนสีดำบนพื้นไม้ เป็นรอยเปียกแฉะเหมือนบางอย่างถูกลากผ่าน เขาตามรอยไปจนถึงหน้าบ้าน และต้องชะงักเมื่อเห็นผ้าขาวผืนนั้น ตอนนี้มันยาวขึ้นจนปลายผ้าลากไปตามพื้นหญ้า กลายเป็นทางยาวที่พาดเข้าไปในป่า เอกหายใจลึก พยายามตอบใจตัวเองว่าอาจเป็นเทียนลมแรง หรือสัตว์ลากผ้าไป แต่ในใจเขาเริ่มมีคำถาม และความกลัวบางอย่างที่อธิบายไม่ได้ เช้าวันต่อมา เขาตื่นขึ้นมาและพบว่ามีบางอย่างเปลี่ยนไป หน้าบ้านของเขาเต็ม